เอาวิ่งนะตอนนี้วิ่งเตรียมตัวกอดคอนะ ใส่แว่นไหมอย่าถอดไม่ได้ดิถอดไม่ได้ดิใส่แว่นก่อน ใส่แว่นก่อน ขาเตะขาเตะขาเตะเบาๆเตะเบาๆเตะเบาๆเอาเตะไปเลยปล่อยมันปล่อยมันน้ำเข้าหูมันออกได้เตะก่อนเตะก่อนเตะก่อนเตะ โอเค เตรียมตัววิ่งตามคุณหนึ่งมาเตรียมตัวนะปิดปากไว้ด้วยอย่าให้เห็นฟัน ปิดปากปิดปาก หนึ่งสองสามอ๊บ
ปิดปากปิดปาก ปิดปากด้วยครับไม่เห็นฟันคุณครูบอกว่าไงครับ
ปิดปากด้วยอย่าให้เห็นฟันนะปิดปากไว้ เดี๋ยวมันน้ำเข้าปากนะ
ปิดปากไม่เห็นฟันครับ
เตรียมตัว เกาะเองนะหนึ่งสองสามอ๊บ โอเคเดี๋ยวคุณหนึ่งเอาขึ้นเอง นั่งตรงนี้ เดี๋ยวมันบาดเอา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอามือเอามือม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 า ครับ ปิดปากไว้
ปิดปาก ปิดปากไว้ ไม่เห็นฟัน
อาปาก โอเค ถอดคอ เอาเตะขาเตะขา เตะแรง เตะแรงแบบนี้เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ ไหนลองทำเองแต่นี้ลองทำเองปิดปากไว้ด้วยนะถ้าไม่ปิดปากน้ำเข้าปากนะ ถ้าโวยวายคุณหนึ่งปล่อยบุ้มลงไปเลยนะ
สู้ๆครับ
ปิดปากไว้ก่อนเร็วฮุบฮุบ
ทำได้ครับ สู้ๆครับ
อาปาก หาก่อน
เยี่ยม
หาก่อน อะไร ไม่ห้าคุณก็สำลักอยู่อย่างเงี้ยคุณก็จะไอมันอยู่อย่างนี้นะคุณเตรียมตัวเข้าฝั่งนะเข้าฝั่งเอง หนึ่งสองสามอ๊บ อาปาก
เยี่ยมมากเล
เนี่ยถ้าหายใจออกมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่สำลักน้ำนี่มันจะไม่สำลักน้ำ
ย จะไม่สำลักน้ำแล้ว
ถ้าอยู่เงี้ย <coughs> มันต้อง
สิงโตเลยเป็นแบบสิงโตเลย
เข้าใจไหมว่ามันเป็นสิงโต อะไรเดี๋ยวพาไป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 วิ่งมาก่อน วิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆโอเควิ่งมาเรื่อยๆไม่ต้องโวยวายไม่ได้ให้ลงไปแล้วไม่ให้ลงไปแล้ว คุณหนึ่งไม่ให้ลงไปแล้ว โอเคเดี๋ยวให้ไปเล่นของเล่นตรงไหนนะ ของเล่นอยู่ตรงไหนนะอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นใช่ไหม อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเราไปเอาเองนะ หนึ่งสองสามเกาะ ไปเองตายเอง